วันนี้ครูบี่บี๋ได้รับคำถามมานะคะว่าประโยคที่บอกว่า jag vet inte และก็ inte vet jag ใช้แตกต่างกันยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ Jag vet inte เราใช้ตอบเวลาที่เราบอกว่าเราไม่รู้ ซึ่งเราก็อาจจะต้องการที่จะหาข้อมูลต่อ หรือต้องการอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ อันนี้มันแปลว่าอะไร เราอยากจะรู้เรื่องนี้ เราต้องการหาข้อมูลหาคำตอบของมันนะคะ แต่ส่วนประโยคที่ว่า inte vet jag อันนี้ใช้กรณีที่เวลาที่เราจะตอบคน เวลาคนที่เขาถามอะไรเราบางอย่าง แล้วเราไม่รู้เรื่องนั้นเลย แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะไปหาคำตอบเรื่องนั้นด้วย เช่นแบบ เราก็จะอาจจะบอกว่า inte vet jag ฉันไม่รู้หรอก ประมาณเนี้ยนะคะ มันเป็นความหมายที่แบบว่า ให้มันจบตรงนี้เถอะ <laughs> คือไม่ต้องมาถามแล้วฉันตอบแล้ว ฉันไม่รู้หรอกเรื่องนี้ ฉันไม่รู้หรอกเรื่องนี้ ก็คือไม่ต้องมาถามอะไรฉันแล้ว เรื่องเนี้ยฉันไม่รู้ และฉันก็ไม่ได้อยากจะหาคำตอบเรื่องของมัน ประมาณนี้ก็คือใช้แตกต่างกันลักษณะนี้นะคะ ซึ่งครูบี่บี๋ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ถามมาหลากหลายแบบนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วแม้ว่าครูบี่บี๋จะเรียนมาด้วยหาข้อมูลมาด้วย แล้วก็คุยกับเพื่อนๆมาด้วย แต่ว่าบางประโยคหรือบางวลีครูบี่บี๋ก็อาจจะไม่เคยได้ยิน ก็จำเป็นจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ไปหาถามเพื่อนเพิ่มนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีอะไรมาแบ่งปันเพื่อเรียนรู้ภาษาสวีเดนไปด้วยกันเรื่อยๆ ถ้าคิดว่าคลิปของครูบี่บี๋มีประโยชน์ช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาสวีเดนมากขึ้นนะคะ ช่วยเขียนว่าอยากได้อีกมานะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาคำศัพท์แล้วก็วลีที่จะได้ใช้พูดในชีวิตประจำวันมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ